สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับปลาหางนกยูงเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วนะคะเพื่อนๆสภาพน้ำคือดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ดูสิคะหิว หิวกันแล้วค่ะมากันเต็มหมดเลย เพราะว่าปุ้ยมาถ่ายคลิปตรงนี้เนาะ เด็กๆหิวกันแล้วอ่ะทุกคน คนดูสิสวยไหมคะเนี่ย สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ ระยุบระยับเต็มบ่อเลยอ่ะ เพื่อนๆดูสิคะหูสวยมาก แล้วพอบวกกับน้ำใสแล้วก็ปลาสุขภาพดีเห็นไหมคะเพื่อนๆ หูเขานี่ยังใหญ่เลย กินก็เก่ง อุ้ยสวยงามอ่ะ เพื่อนๆอ่ะสวยเกินอ่ะ เห็นไหมคะเนี่ยที่ชอบเลี้ยงก็เพราะแบบนี้นะคะ เพราะว่าความสวยงามของเขาเนี่ยสีสันเขาหลากหลายมากๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เล่นก็เก่งค่ะทุกคนดูสิ โอ้ยน่ารักเหลือเกินอ่ะ ปึ๊บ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  ตอนแรกก็กะว่าให้อาหารแค่2เวลาเนาะแต่ดูแล้วไม่พอ ก็ต้องเพิ่มเป็น3เวลาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวปุ้ยจะให้อีกรอบนึง ก็มีให้อาหารอยู่2อย่างนะคะ เพื่อนๆเป็นอาหารเม็ดเล็กของซากุระนะคะ เป็นอาหารปลาหางนกยูงโดยเฉพาะแล้วก็ เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะคะ จึ๊ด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 อันนี้ก็ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ เพื่อให้ ในบ่อเราไม่ต้องถ่ายน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่า ถ่ายน้ำบ่อยมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ มันเปลืองน้ำเปลืองไฟนะคะ ให้ได้สัก3วันนะคะ ปุ้ยก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อช่วยให้น้ำไม่เหม็นไม่เน่านะคะ แล้วก็ให้มีออกซิเจนในน้ำด้วย หลังจากนั้นก็ผ่านไปประมาณอีก2วันนะคะ ค่อยดูดน้ำออกนะคะ ค่อยระบายน้ำ ระบายแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ แค่ครึ่งบ่อพอ แล้วก็ค่อยเติมน้ำใส่ไปใหม่นะคะ แค่นี้สุขภาพของปลาหางนกยูงของเราก็ดีที่สุดแล้วค่ะ นี่นะคะ ไม่ได้เลี้ยงขายนะคะ เลี้ยงเอาไว้ เชยชมความงดงามของเขาทั้งหลายนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ เนาะใครๆก็ชอบแหละ ท่านผู้ชมก็คงชอบเหมือนกันนะคะ สวยอะ สวยมากเลย สวยจริงๆเลยอะ ดูดิคงหิวแล้วอะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวขออนุญาตไป นำอาหารมาให้ปลาหางนกยูงทั้งหลายก่อนนะคะ คงจะหิวมากแล้ว บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ติดตามและกดแชร์ให้ปุ้ยด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ